ความรู้สึกแปลกๆของคุณที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันคืออะไร โอ้โห High Priestess นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวกรกฎนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้นะนะคะ เป็นคนที่ชอบภาวนาอธิษฐานจิตนะคะ เอ่อ ใช้กฎแรงดึงดูดเป็นนะคะ เรียนรู้เรื่องพลังงานจักรวาล หรือว่าเป็นคนสนใจศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับพลังงานจักรวาล เรื่องลี้ลับต่างๆนะคะ บางคนก็ชอบสัญลักษณ์ของนกฮูก เลี้ยงนกฮูกนะคะ หรือว่ามีตุ๊กตานกฮูก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ นกฮูกนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของ ความลี้ลับอะเออเอามาว่ามันเป็นความลี้ลับ นะคะ ศาสตร์ต่างๆ ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นคนมีเซนส์ดีด้วยนะเนี่ย เอาว่าคุณรู้ค่ะว่าตัวคุณเองต้องการอะไร แล้วก็คุณก็รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ จากเซนส์จากอะไร แต่ว่าคุณแค่รู้สึกไม่แน่ใจว่าไอ้ความรู้สึกแปลกๆ ที่มันมีตอนนี้มันคืออะไร แล้วคุณก็รู้สึกสองจิตสองใจไม่แน่ใจว่าเซนส์ฉันต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ถูกต้องหรือยัง เออ ไอ้ความรู้สึกแปลกๆนี้นะคะอะลองดูว่าถ้าพลังงานหลักตรงนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไปต่อได้เลยนะคะ ความรู้สึกแปลกๆของคุณ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันคืออะไรหรอ ว้าว The Strength นะคะ เอ่อ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์นะคะ หรือว่าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คือมันเป็นเรื่องที่ท้าทายบางอย่างนะ ออมว่ามันกำลังจะมีเขาเรียกว่า เหตุการณ์เรื่องราวนะคะ สถานการณ์เข้ามา ท้าทายความสามารถของคุณนะ ออมว่ามันไม่น่าใช่สถานการณ์ปกติอะ มันเป็นความยาก มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้สติปัญญา มันไม่ใช่เรื่อง normal normal ที่แบบ คุณจะแค่แบบใช้เซนส์ที่คุณมีสัญชาตญาณที่คุณมีการอธิษฐานแบบธรรมดาธรรมดา ออมมองว่าไม่น่าใช่ในช่วงเวลานี้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาทดสอบ คุณถึงได้รู้สึกแปลกๆไง เพราะว่ามันมันมีอะไรบางอย่างที่ ที่คุณรับรู้ได้ว่ามันไม่ธรรมดาค่ะ นะคะ และสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาทดสอบ นะคะ สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณอย่างโอ้โหนะคะ อย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้สติด้วยอ่ะ คนที่ดูคลิปนี้ต้องตั้งสติด้วยนะ อาจจะไม่ไม่สามารถใช้แค่เซนได้อย่างเดียวละ ช่วงนี้ต้องใช้สติปัญญาด้วยค่ะ อะไรอีกดูซิ Page of Swords นะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นลัคนาราศีของตัวคุณหรือคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง สถานการณ์ครั้งนี้มันเป็นเอาว่ามันมันท้าทายสติปัญญาจริงๆอ่ะ คือเป็นอะไรที่เหมือนกับ คุณจะต้องสืบค้นนะคะ เอ่อสืบค้นให้ลึกเข้าไปในสถานการณ์ค่ะว่าสิ่งนี้มามาทดสอบอะไรนะ เหมือนอาจจะต้องเป็นนักสืบนักส่องสืบค้นตัวเองสักนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้ไอเหตุการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ กำลังมาท้าทายอะไรกำลังมาทดสอบอะไรโดยเหมือนกับต้องตั้งสติจริงๆต้องใช้สติปัญญาช่วยด้วยจริงๆนะ สิความรู้สึกแปลกๆของคุณกำลังจะบอกอะไร Five of Swords นะคะอู้ เอาว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องก้าวข้ามอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่การเอาชนะ ตัวเองนะ ก็คืออาจจะต้องมีการเอาชนะสถานการณ์ในเชิงมีคู่แข่งก็ได้นะเนี่ย ศัตรูคู่แข่ง หรือตัวเองบางคนต้องเอาชนะใจตัวเองบางอย่างบางคนต้องเอาชนะศัตรูคู่แข่ง ซึ่ง บางคนเนี่ย เขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยเอาชนะยากที่สุดก็ได้ไงเป็นการเอาชนะที่ท้าทายและยากที่สุดคือตัวเองใช่ไหมแต่บางคนจะเจอนะคะจะเจอกับศัตรูคู่แข่งที่แบบท้าทายความสามารถมากๆไม่ว่าจะเป็นศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานศัตรูคู่แข่งใน ในบริบทอะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์อ่ะเออท้าทายให้คุณนั้นเอาชนะค่ะ ย้ำว่าเอาชนะตัวเองก็ได้หรือเอาชนะศัตรูคู่แข่งใน ในในชีวิตบางอย่างนะคะเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อืมขอดูอีกค่ะ ขอดูอีก อู Queen of Swords ถ้าคุณเอาชนะสถานการณ์นี้ไปได้นะเอาว่าคุณจะเติบโตขึ้นนะจากเด็กดาบเป็น Queen of Swords เป็น Queen ดาบอะ เกี่ยวข้องอย่างมากกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คือถ้าคุณเอาชนะตัวเองได้บางอย่าง นะคะ คุณจะเปลี่ยนสภาพจะเติบโตขึ้นแน่นอน สติปัญญาแข็งแกร่งขึ้น ตัวตนโตขึ้นจิตวิญญาณโตขึ้น นะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยออมว่านะ ถ้าคนที่ต้องเอาชนะตัวเองคือเหนื่อยหน่อย เหนื่อยเลยแหละ แต่ถ้าเกิดต้องการเอาชนะศัตรูคู่แข่งก็คือแบบอือหือก็ใช้ความสามารถที่ยิ่งยวดต้องใช้สติปัญญาอย่างมากค่ะ นะคะแต่ว่าเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณจะนำทางได้เป็นอย่างดีนะแต่คุณจะต้องสืบค้นด้วยปัญญาด้วยสติด้วยว่าต้องใช้วิธีไหนต้องใช้ไม้ไหนต้องใช้มุกไหนถึงจะเอาชนะตัวเองในแง่มุมนั้นได้นะคะหรือถึงจะเอาชนะศัตรูคู่แข่งในแง่ที่แบบ นั้นๆได้คือแต่ละคนน่ะมันคงไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า คุณกำลังจะเติบโตอะเอางี้ดีกว่า กำลังจะเติบโต แต่มันเป็นการเติบโตที่ต้องใช้สติปัญญาอย่างยิ่งยวด แล้วก็ท้าทายและเหนื่อย <laughs> และเหนื่อย ขอดูใต้สำรับนิดนึงนะ Six of Cups นะคะ เออแต่ว่าคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ทำให้คุณผ่านไปได้เนาะ ในบางเคสนะคะ เป็นเพื่อนต่างมิติ อ่า แต่ละคนจะรู้แหละ เป็นเทวดาประจำตัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เป็นเซนส์สัญชาตญาณนะคะ เดิมๆของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม คือออกแนวไม่ได้ผ่านไปด้วยแบบความโดดเดี่ยวอะนะ นะคะ จะมี spirit อืมนะคะ spirit guide นะคะ spiritual นะคะ หรือว่าแบบเป็นพันธมิตร <laughs> ที่จะนำทางนำพาหรือเดินทางร่วมกันกับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วจงรักษาเขาเหล่านั้นไว้ให้ดีนะคะ ใครที่รู้ตัวว่ามีพันธมิตรนะคะ ไม่ว่าจะที่เรามองเห็นหรือมองไม่เห็น ไม่ว่าจะแบบต่างมิติหรือมิติเดียวกันนะคะ รักษามิตรภาพที่ดีๆไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยคุณนำพานำทาง นะคะ การเติบโต ที่ดีงามในครั้งนี้นะคะ เขาจะเดินเคียงข้างคุณ สิ่งเหล่านั้นจะอยู่เคียงข้างคุณ เดี๋ยวออมขอเช็คหน่อยสิว่าการเติบโตในครั้งนี้มันจะนำทางไปสู่อะไรล่ะ การที่คุณจะต้องเอาชนะตัวเอง หรือเอาชนะศัตรูคู่แข่งแน่แหละ มันเติบโตขึ้น มันเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มันสง่างามขึ้นแหละ และไม่ได้โดดเดี่ยวแน่ๆแล้วล่ะ แต่ว่า แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่จุดใดอีก The Hermit การปฏิบัติเหรอ บางคนจะปฏิบัติธรรมได้ได้เข้มแข็งขึ้นเนาะ นะคะ บางคนจะแบบเขาเรียกว่า ได้มีประสบการณ์เอาไว้เล่า เล่าขานเออนะคะ ให้ลูกให้หลานหรือว่าเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาแชร์กับเพื่อนๆ กับคนที่แบบ อยากรู้หรือเอาประสบการณ์นั้นมาทำเงินได้ก็ได้นะในบางเคสนะคะ คือมันได้ความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างมาทำให้คุณนั้น เป็นแบบเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณมากขึ้น หรือว่าอ๋อมีประสบการณ์ที่แกร่ง แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตในการงานนะคะ ในการทำมาหากินก็ได้นะ เป็นการเติบโตนะคะ แล้วก็บางคนก็ปฏิบัติธรรมได้สูงขึ้นอ่ะ อืมนะคะ อะไรอีกขอดูอีกค่ะ นำทางคุณไปสู่สิ่งใดได้อีก อุ๊ย แล้วจะมีความสุขขึ้นอ่ะสี่ Nine of Cups นะคะ แต่ว่ามันเป็นความสุขที่แลกมาจากความแบบเหนื่อยยากเนาะ เป็นความสุขที่แลกมาจากการที่แบบโอ้โหต้องใช้สติปัญญาในการฟันฝ่าอุปสรรคตรงนั้น ต้องเอาชนะ ตัวเองต้องเอาชนะศัตรูคู่แข่ง แต่จะแฮปปี้ขึ้นจะมีความสุขขึ้น ผลบุญจะหนุนนำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้น พึงพอใจ ในการปฏิบัติของตัวเอง พึงพอใจในชีวิตของเรานะคะ อุ้ย The Sun ฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิด เออ The Sun นะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกันและชาววันอาทิตย์หรือราศีสิงห์นะคะ คือแบบปรารถนาอะไรล่ะได้หมดอะ The Sun อะโอกาสดีๆ ความรักที่ดี ความสำเร็จในธุรกิจ ตัวตนที่แบบล้ำค่าเลอค่า คุณปรารถนาอะไร ชีวิตที่จะประภัสสรอีกครั้ง ชีวิตที่จะ รู้สึกมีความสุขเหมือนเด็กๆอีกครั้งนะคะ เออ แสดงว่าถ้าคุณเอาชนะและผ่านพ้นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันแปลกๆนี้ไปได้ นะคะ โดยเน้นย้ำว่าช่วงเวลาที่แปลกๆของคุณนี้ใช้สติปัญญาในการนำทาง โดยจะมีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามอยู่เคียงข้างคุณ นำไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้น การเจริญเติบโตในจิตวิญญาณ ความสุข ความสมหวัง โอกาสที่ดี ใต้สำรับค่ะ นั่นไง Wheel of Fortune มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอะทุกคน มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนขึ้นมาด้วย ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้และแม่นตั้งแต่พลังงานหลักยันตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่จักรวาลจัดสรร มันเป็นสิ่งที่ยังไงคุณก็ต้องเจอ มันเป็นการพัฒนาของคุณ มันเป็นการเติบโตที่ยังไงมันต้องเกิดขึ้นค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะ ตามดวงชะตา ตามเกณฑ์ชะตา ตามจากพลังงานจักรวาลส่งมาอะไรก็แล้วแต่ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอค่ะ แล้วมันจะต้องดีกว่าเดิมแน่นอน The Sun และ Wheel of Fortune สถานการณ์แปลกๆของคุณ แล้วเมื่อกี้ออมเหลือไปเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ออมเหลือไปเห็นว่าออมอัดคลิปมา สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด นาที สิบเอ็ด วินาทีเป๊ะ คือมัน confirm ว่าใช่ มันใช่ ทุกคนที่ดูคลิปนี้น้อมรับคำทำนายไว้เลย ว่าหลังจากที่คุณผ่านสถานการณ์ที่แปลกๆในช่วงเวลานี้ไปได้ ด้วยสติปัญญา ด้วยการขัดเกลาตัวเอง เอาชนะตัวเอง ศัตรูคู่แข่งหรือใดๆ ชะตาชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอน The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้แล้วนะคะ ทุกคน